สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบแล้วก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวันสำหรับคลิปนี้ก็จะเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า พรานหนุ่มฤทธิไกรต้นสังกัดของลุงนนท์ถูกหลอกให้เข้าร่วมก่อการปฏิวัติรัฐประหารในวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด คลิปที่แล้วผมได้เล่าให้พี่น้องได้ฟังว่าเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่อำเภอตาพระยาอำเภออรัญญประเทศกิ่งอำเภอคลองหาดจังหวัดปราจีนบุรีการเดินทางไปในครั้งแรกก็คือไป ในช่วงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตอนนั้นกองกำลังทหารเวียดนามเนี่ยเขาเคลื่อนกำลังเข้ามาโจมตีทหารเขมรสามฝ่ายที่หลังบ้านทัพไทยนั่นก็คือบึนอัมปิน ใช้ชีวิต อยู่ในพื้นที่อำเภอตาพระยาอำเภออรัญญประเทศกิ่งอำเภอคลองหาดจังหวัดปราจีนบุรีหรือว่าจังหวัดสระแก้วในปัจจุบันเนี่ย แปดเดือนเต็มพี่น้องหลังจากนั้นก็มีคำสั่งให้เดินทางกลับมาที่ต้นสังกัดก็คือค่ายปักธงชัยตำบลภูหลวงอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาเมื่อมาถึงค่ายเนี่ยคลิปที่แล้วก็เล่าให้พี่น้องได้ฟังอีกว่าได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาบอกว่าให้ลาพักได้คนละหนึ่งเดือนพี่น้อง รุ่งเช้าก็มีรถยนต์ สีส้มจากโคราชนะครับซึ่งเป็นรถที่บกชคส่วนกำลังรบเนี่ยเขาเช่าเหมาคันมาจากโคราชเพื่อให้ทหารพรานได้กลับ ไปเยี่ยมปู่ย่าตายายญาติพี่น้องยังบ้านเกิด แต่กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า พรานหนุ่มฤทธิไกรเนี่ยไปไม่ได้พี่น้องถามว่าไปไม่ได้เพราะอะไรไม่มีเงินพี่น้อง เดินทางไปอยู่ชายแดนเนี่ยแปดเดือนเต็ม แต่ว่า กลับมา เงินไม่ออก เงินเดือนทั้งแปดเดือนเนี่ยมันสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยจากนั้นก็เกิดการสอบถามผู้บังคับกองร้อยผู้บังคับกองร้อยก็โยนไปที่บกชคบกชคหรือว่าส่วนกำลังรบเนี่ยก็โยนไปที่ผู้บังคับกองร้อย แต่สุดท้ายทางส่วนกำลังรบบกชคห้าหนึ่งสามเขาก็บอกว่าเงินเดือนทหารพรานเนี่ยเขาไม่เคยค้างเลย เขาจ่ายเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงของทหารพรานเนี่ยให้กับผู้บังคับกองร้อยทุกเดือนทุกเดือนไม่เคยขาดว่าอย่างนั้น เอาละสิพี่น้องนะครับมันเกิดการไล่เบี้ยกันแต่สุดท้ายทางผู้บังคับกองร้อยท่านก็ยอมรับว่าท่านเอาเงินของกำลังพลทั้งหมดเนี่ยไปใช้ ส่วนจะไปใช้แบบไหนใช้อย่างไรเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเงินจำนวนมหาศาลมันไปอยู่ที่ไหน นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ก่อนที่จะเดินทางเข้าไปร่วม ปฏิวัติรัฐประหารในวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เมื่อเงินไม่ออกพี่น้อง กำลังพลของกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า พรานหนุ่มฤทธิไกรส่วนหนึ่งเนี่ย ต้องเฝ้ากองร้อยถามว่าทำไมต้องเฝ้ากองร้อยก็ไม่มีเงินค่ารถไงพี่น้องส่วนตัวของผมทางผู้บังคับกองร้อยให้มา สองพัน บาทเงินเดือนของผมเนี่ย หมื่นกว่า แปดเดือนเนี่ยเงินผมที่คงค้างอยู่กับผู้บังคับกองร้อยเนี่ย ประมาณสักหมื่นห้าหมื่นหกเห็นจะได้พี่น้องแต่ว่าวันนั้นท่านก็บอกว่า เอาไปแก้ปัญหาก่อนซึ่งผมก็ยินดีนะครับจากนั้นก็ลาพักแล้วก็เดินทางกลับบ้านเกิดคืออำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ แต่ พอกลับมาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องหลายคนเนี่ย หลบหน้าหลบตาไอ้คนที่เคยพูดจาเคยหยอกล้อกันก็ไม่หยอกล้อสถานการณ์เนี่ยมันผิดเพี้ยนไปหมด ผมก็เริ่มสงสัยว่าพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องของผมแต่ละคนเนี่ย ทำไมมันจึงห่างเหินทั้งที่ ไม่ได้พบเจอกันเพียงเดือนเดียวเท่านั้นแต่ ปฏิกิริยาต่างๆเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปหมดพี่น้อง ก็เริ่มสงสัยจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งอาสาสมัครทหารพรานเขาชื่อปั่นอนุวัน เขาก็มาหาผมเขาบอกว่าอยากปรึกษาหน่อยว่าอย่างนั้นผมก็เลยถามว่าพี่ปั่นอยากปรึกษาเรื่องอะไรพี่ปั่นบอกว่า ผมมีปัญหาผมกำลังถูกตามล่าว่าอย่างนั้นเออเราก็เริ่มสงสัยว่าเป็นทหารพรานใครมันจะมาบังอาจล่าใช่ไหมผมก็ถามว่าใครล่าใครตามใครเกาะติดเขาจะมาทำอะไร เขาจะฆ่าปิดปากผมว่าอย่างนั้น ผมก็รู้สึกสงสัยพี่น้อง ใครมันจะมาฆ่าปิดปากทหารพราน ทหารพรานเนี่ยมันเป็นกำลังติดอาวุธซึ่งมีอาวุธยุทโธปกรณ์อยู่ในมือใครมันจะ บังอาจมันใครมันจะกล้าขนาดนั้นพี่น้องก็รู้สึกสงสัย ก็ไม่ได้ฟังเยอะหลายวันต่อมาพี่ปั่นอนุวันเนี่ยเขาก็เที่ยวไปเที่ยวมาแล้วก็มาหาผมสุดท้ายเขาเกิดอาการลักษณะเหมือนกลัวเต็มที่กลัวเต็มที่เขาบอกว่า ผมไปร่วมก่อการปฏิวัติรัฐประหารในวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ว่าอย่างนั้นโอ้โหพี่น้อง ซึ่งเรื่องนี้ก็ถูกรายงานไปที่ผู้บังคับกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า ในขณะนั้นท่านมีชื่อว่าจ่าสิบเอกผวนยี่จีน ขออภัยญาติพี่น้องนะครับที่จำเป็นต้องเอ่ยชื่อนะครับก็เอ่ยชื่อในลักษณะของการยกย่องเชิดชูนะครับก็ไม่ได้ว่ากล่าวให้ร้ายให้เสียหายแต่ประการใด นะครับซึ่งท่านก็ได้สอบสวนทวนความบอกว่า ในช่วงที่พวกเราเนี่ยเดินทางกลับบ้านอีกส่วนหนึ่งเนี่ยไม่มีเงินค่ารถอยู่ๆมีนายทหาร ระดับสูงคนหนึ่งก็มาชักชวนบอกว่า อยากจะทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไหม เงินเดือน สามพัน บาทโอ้โหพี่น้อง ทหารพรานเงินเดือนในขณะนั้นมันเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า บาทแต่อยู่ๆมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่มาชักชวนบอกว่าไปทำงานรปภไหมเงินเดือน สามพัน บาทมีอาวุธ ปืนพกสั้นขนาดจุดสามแปดคนละหนึ่งกระบอก เป็นงานดีมีมาตรฐานว่าอย่างนั้นโหทหารพรานเขาก็ดีใจพี่น้องจากนั้นก็รวบรวมกันในกองร้อยของผมเนี่ยได้ประมาณสักสามสิบคนเห็นจะได้สามสิบคนนี่ไม่น้อยนะพี่น้อง จากนั้นก็ขึ้นรถไปกับนายทหารชั้นผู้ใหญ่ท่านนั้นนะครับก็มุ่งหน้าไปที่กรุงเทพมหานครจากนั้นพี่ปั่นเนี่ยเขาก็เล่าว่าในค่ำคืนนั้น เขาถูกนำเข้าไปนอนอยู่ที่ ค่ายทหารแห่งหนึ่ง ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นะครับไม่ได้กล่าวพาดพิง หน่วยทหารหน่วยใดนะครับก็ไป พักอาศัยอยู่ประมาณเวลาสักตีสาม ของวันที่เก้าว่าอย่างนั้น เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็มาปลุกมีนายทหารมาปลุกบอกลุกลุกลุกประเทศไทยเดือดร้อนแล้วช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยข้างในเกิดการก่อการปฏิวัติรัฐประหารเราต้องไปช่วยกันว่าอย่างนั้น อยู่ไม่ได้แล้วว่าอย่างนั้น เราต้องช่วยกันเราต้องทำงานนี้ให้สำเร็จว่าอย่างนั้นมีการปลุกเร้ามีการปลุกระดมพี่น้องจากนั้นทหารพรานมันเพิ่งกลับมาจากชายแดนมันเพิ่งกลับมาจากป่า นะครับวิชาเนี่ยมันก็ยังร้อนแรงอยู่จากนั้นทางทหารเนี่ยเขาก็ยื่น เอ็ม สิบหก ให้คนละหนึ่งกระบอกคนละหนึ่งกระบอกคนละหนึ่งกระบอกจากนั้นไล่ต้อนขึ้นรถ อี เอ็ม ซี มุ่งหน้าไปที่ ทำเนียบรัฐบาลมุ่งหน้าไปที่ลานพระบรมรูปทรงม้า นะครับแถวแถวสวนน้ำพรแถวแถวนั้นแถวแถวกองทัพภาคที่หนึ่งพอเข้าไปถึงนะครับปรากฏว่ามีรถถังเนี่ยโหหลายสิบคันเยอะแยะไปหมดจากนั้นมีการดวลปืนกันเสียงปืนนี่ตุ้มตามตุ้มตามมีการปะทะกันว่าอย่างนั้นจากนั้นก็เกิดการต่อสู้กัน สู้กันจนกระทั่งสายๆฝั่งทหารพรานเนี่ยเข้าใจว่าการเดินทางไปในครั้งนี้ไปเพื่อช่วยเหลือปกป้องประเทศชาติเราไม่ได้คิดว่าถูกหลอกให้เข้าไปร่วมก่อการปฏิวัติรัฐประหารว่าอย่างนั้น ก็ยิงต่อสู้จากนั้นทางไอ้รถถังเนี่ยนะครับของมพันสี่เนี่ยเขาก็ยิงไปที่เสาอากาศของสถานีวิทยุ กองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ซึ่งอยู่ในพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่ง แถวๆนั้นนะครับเสียงปืนเสียงระเบิดตุ๊บตามตุ๊บดำและภาพที่ผมได้เห็นในเวลาต่อมาก็มีพี่น้องประชาชนเขาไม่ได้กลัวตายนะพี่น้องเขาก็วิ่งป่าปนอยู่แถวนั้นนะครับฝั่งทหารนี่เขาก็ไม่ได้ยิงประชาชนเขาก็ยิงต่อสู้กันเองแล้วก็ยิงทำลายพวกเสาอากาศ ตัดขาดการสื่อสารต่างๆเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาก็มีฮอขึ้นไปบินเขาก็ประกาศ นะครับบอกว่าให้ทหารที่อยู่ด้านล่างวางอาวุธ ขอให้มอบตัวเสียโดยดีบอกว่าอย่างนั้น ทหารพรานของเราเข้าใจว่าไปช่วยเหลือประเทศชาติที่ไหนได้มันเป็นการไปเข้าร่วมก่อการปฏิวัติรัฐประหารจากนั้นมารู้ตัวพอรู้ตัวเนี่ยปั่นก็เล่าต่อบอกว่าจากนั้นชักชวนพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องเนี่ยถอดเสื้อผ้าเครื่องแบบออกมุดหนีตามท่อไปขอเสื้อผ้าจากพี่น้องประชาชนสวมใส่แล้วเดินทางกลับมาที่ค่ายปักธงชัยรอดตายกลับมาพี่น้อง ในวันนั้นทหารพรานของเราเนี่ยไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตการยิงต่อสู้กันในวันนั้นนะครับก็รู้สึกว่าจะมีนักข่าวจากต่างประเทศน่าจะเป็นของ มาเลเซียคนหนึ่งของฝรั่งคนหนึ่งประมาณนี้นะครับถ้าจำผิดก็ขออภัยก็ถูกยิงเสียชีวิตถูกลูกหลงพี่น้องถูกลูกหลงเสียชีวิตจำนวนสองคนแล้วก็มีพี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บค่อนข้างเยอะทีเดียวแต่สถานการณ์การสู้รบกันในขณะนั้นผมก็ยอมใจพี่น้องที่เข้าไปมุงดูนะครับไปหมอบอยู่ตามโคนเสาไฟตามฟุตบาทตามใต้ต้นไม้เหมือนว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันมีภาพให้ดูนิดนึงนะครับไม่กล้าใส่เข้าไปเยอะ นะครับก็ไป ขออนุญาตเขามานะครับขอนำเข้าสู่ระบบนิดนึงนะครับจากนั้นทางปั่นเขาก็ยอมรับว่าไม่ได้รู้เรื่องราว ที่จะเดินทางเข้าไปร่วมแต่ว่ามันมีการชักชวน ถามว่าผู้ใดชักชวนในขณะนั้นอันนี้พี่น้องฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย ให้นึกถึงว่าในกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าพันหนุ่มฤทธิไกรมีผู้ใดที่เข้าไปสร้างบ้านพักในกองร้อยนี้อันนี้ไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เสียหายมันจะกระทบกระทั่งกันแต่บอกให้พี่น้องได้รู้ว่า พวกเราได้เดินทางเข้าร่วมก่อการปฏิวัติรัฐประหารแต่เป็นการถูกหลอกให้เดินทางเข้าไปส่วนข้อเท็จจริงมันจะเป็นไปอย่างไรนั้นนะครับทางรัฐบาลทางผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเนี่ยเขาก็รู้ดีนะครับจากนั้นอาสาสมัครทหารพรานปั่นและพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องอีกประมาณสามสิบคนก็ถูกส่งเข้าไป คุมขังที่กองร้อยสารวัตรทหารพราน หรือสทพของค่ายปักธงชัยนั่นเองถูกขังคนละ สิบห้าวันพี่น้อง นี่คือผลพวงที่ไม่ได้ทำแต่ต้องมารับกรรมติดคุกสารวัตรทหารพรานสิบห้าวัน นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในหน่วยทหารพราน ตามที่ผมทราบนะครับก็มีพี่น้องอีกหลายท่านเหมือนกันบอกว่าถูกหลอกให้เข้าร่วมก่อการปฏิวัติรัฐประหารในวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดด้วยว่าอย่างนั้นมีพี่น้องหลายกองร้อยเหมือนกันก็เจอกันผมก็เล่าเรื่องนี้เขาบอกว่า <laughs> กองร้อยเราก็โดนคนนั้นกองร้อยเราก็เดินโดนว่าอย่างนั้นนะครับส่วน นายทหารที่ร่วมก่อการปฏิวัติรัฐประหารในครั้งนั้นนะครับก็คือท่านพลเอกมนูญกฤษรูปขจร สมัยก่อนท่านชื่อพันเอกมนูญรูปขจรแล้วก็นาวาอากาศโทมนัสรูปขจร พลเอกเสริมนนครพลเอกยศเทพสดิน เทพหัสดินณอยุธยาแล้วก็พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์นะครับประมาณนี้ซึ่งเป็น นายทหารที่เข้าร่วมก่อการปฏิวัติรัฐประหารในครั้งนั้นแต่การปฏิวัติในครั้งนั้นไม่สำเร็จพี่น้อง นะครับเพราะว่าทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็ไปเจรจาบอกว่าให้ผู้ก่อการปฏิวัติทั้งหมดเนี่ยหรือว่ากบฏทั้งหมดเนี่ยให้มอบตัวแต่ว่าก็ไม่มีการมอบตัว นะครับก็ ทางท่านพันเอกมนูญเนี่ยท่านก็ได้หลบหนีออกไปทางสิงคโปร์ออกไปทางมาเลเซียนะครับท่านมนัสก็ได้ออกไปนอกประเทศนายทหารใหญ่หลายๆคนก็ได้หลบหนีออกนอกประเทศแต่ว่าในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดก็มีการเขาเรียกนินิรโทษกรรมใช่ไหมพี่น้อง ก็เลยทำให้นายทหารเหล่านั้นก็กลับมามาใช้ชีวิตเหมือนปกติอยู่ในประเทศไทย นะครับเพราะฉะนั้นก็นำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังนี่คือบางช่วงบางตอน ถามว่ามีเจตนาที่จะเข้าร่วมก่อการปฏิวัติรัฐประหารไหม นะครับไม่เคยคิดนะครับเพราะว่าช่วงนั้นพวกเราเป็น เยาวชนนะครับอายุประมาณยี่สิบต้นๆนะครับไม่ถึงสามสิบบอกทหารพรานช่วงนั้นอายุยังน้อยๆอยู่ส่วนลุงนนท์เนี่ยเข้าไปในช่วงอายุสิบเจ็ดปีย่างสิบแปดปี ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องราวอะไรกับเขาหรอกเขาบอกว่ายิงก็ยิงเขาบอกว่าสู้ก็สู้เขาบอกว่าบุกก็บุก นะครับ ผมผ่านมาเก้าสมรภูมินะครับทีนี้หลังจากเรื่องราวเหตุการณ์ตรงนี้ผ่านพ้นไป พวกเราเนี่ยถูกส่งเข้าไปประจำถิ่นในพื้นที่ตำบลวังหมี อำเภอวังน้ำเขียวในปัจจุบันนี้แหละครับ ส่วนในพื้นที่แถบนั้นนะครับเป็นการไปเขาเรียกว่าดูแลงานมวลชนดูแลพี่น้องประชาชนตามที่ราบเชิงเขาพื้นที่แถบบ้านหนองจอก โป่งตะลองหนองอีซ่อมหนองคุ้ม วังหมีท่าวังไทรคลองตะท้อนโคกสะอาดบูเจ้าคุณพวกนี้มันเป็น พื้นที่สีชมพูพวกเรามีโอกาสได้เดินทางไปที่นั่นและก็ไปพบกับเรื่องราวเหตุการณ์อีกค่อนข้างเยอะพื้นที่แถบนั้นในอดีตตำรวจเข้าไม่ถึง เกิดการฆ่ากันสังหารกันในพื้นที่ ตำรวจเนี่ยไปไม่ถึงพี่น้องต้องอาศัยทหารพรานทหารพรานเนี่ยก็ไม่มีรถขึ้นมีมอเตอร์ไซค์วิบากคันเดียวต้องเดินย่ำเท้าเพราะฉะนั้นเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลวังหมีในพื้นที่แถบนั้นนะครับก็มีค่อนข้างเยอะแต่คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง สาวนิรนามติดตามลุงนนท์ไปที่ฐานปฏิบัติการบ้านคลองสะท้อน เธอเป็นใคร ไม่ได้รู้จักกันแต่อยู่ๆในค่ำคืนนั้น เขาได้ติดตาม ลุงนนท์ไปที่ฐานปฏิบัติการบ้านคลองสะท้อน เธอเป็นใครมาจากไหนและทำไมต้องตามลุงนนท์ไปเดี๋ยวคลิปหน้าเล่าให้ฟังคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ